สวัสดีค่ะ พบกับครูน้อยบอนสีนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ถ้าใครรับต้นไม้วันนี้นะคะ ครูน้อยจะส่งให้วันจันทร์นะคะ ครูน้อยมีต้นไม้สวยๆมาในราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาดูกันที่ต้นแรก ต้นแรกนี้คือชายชลค่ะ ชายชลต้นนี้สูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย กัดสีทุกใบเลยนะคะ ต้นแข็งแรงแล้วด้วยเนี่ย อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ต้นนี้ครูน้อยขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ใครอยากให้บอนสีโตเร็วๆนะคะ ครูน้อยแนะนำเลยค่ะ เนี่ยไปใส่ในถุงอบแบบเนี้ย อันนี้เป็นบอนสีชายชลที่ครูน้อยนำมาจับฉลาก คลิปที่แล้วยังไม่มีคนรับนะคะ เดี๋ยววันนี้ วันนี้วันสิ้นเดือนครูน้อยจะจับฉลากห้าชื่อเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ คอยติดตามชมนะคะ ต้น ต้นนี้นะคะ ชายชลหนึ่งร้อยสามสิบบาท อีกกระถางหนึ่งค่ะ อันนี้หนุมานออกศึกเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เนี่ย สูงประมาณหนึ่งฟุต ในกระถางมีสี่ต้นค่ะ เป็น เป็นฟอร์มกอสวยเลยนะคะ เนี่ยเริ่มกัดสีแล้วด้วย บอนสีตับรามเกียรติ์นี่เขาจะใบใหญ่ต้น ต้นใหญ่สูงนะคะ เนี่ยไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเลี้ยงกลางแจ้งเลยนะคะ อันนี้ก็ร้อยสามสิบบาทค่ะ อ่ะต่อไป อ่ะต้นนี้ ต้นนี้มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชรอันนี้ด่างแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วคุณน้อยขอร้อยยี่สิบบาทค่ะ ด่างสวยเลยนะคะ เนี่ย ต่อไป ต้นนี้ม้าแก้วค่ะ ม้าแก้วเป็นไม้กัดสีสวยนะคะ กระดูกสีแดงสวยมากเลย ในกระถางนี้ไม่แน่ใจว่ามีหนึ่งหรือสองต้น คุณน้อยขอร้อยยี่สิบบาทค่ะ ม้าแก้วเป็นไม้สวยนะคะ เป็นไม้เก่า เป็นไม้กัดสีสวยเลยนะคะ อ่ะต่อไป อ่ะ อันนี้จะเป็นกระถางละร้อยนะคะ อันนี้ปีกกินรีค่ะ อันนี้ใบมีตำหนินิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดใบใหม่เขางอกมาก็ตัดใบนี้ออกนะคะ อาจจะโดนน้ำโดน โดนแดดโดนฝนนะคะ เนี่ย อันนี้ใบล่าสุดนะคะ แดงมากสวยเลยนะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ พิเศษนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่รับบอนสีคุณน้อยถึงสี่ร้อยบาทนะคะ คุณน้อยจะแถมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปให้ค่ะ คุณน้อยจะให้ดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณน้อยทำไว้นะคะ เนี่ย คุณน้อยใส่หัวเชื้อที่เนี่ย อย่างเงี้ย คุณน้อยใส่ไป ขวดละช้อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใส่สองช้อนจะแดงกว่านี้เลยนะคะ เพื่อนๆสงสัยว่าหัวเชื้อคืออะไร หัวเชื้อก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาแดงแล้วแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบที่คุณน้อยแถมไปให้นะคะ เอาไปใส่ในขวดที่เราใส่อาหารไปนะคะ ถ้าอยากให้แดงมากกว่านี้ก็ใส่ไปขวดละสองช้อน อันนี้คุณน้อยใส่ช้อนเดียวนะคะ อันนี้ผ่านมาเจ็ดวันแล้วค่ะ อ่ะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครรับ อ่าครบสี่ร้อยคุณน้อยแถมน้ำหมักให้นะคะ อ่ะอันนี้ต้นแรกต้นละร้อยนะคะ อ่ะปีกินรีค่ะ ต้นต่อไปต้นนี้ รัศมีไอ้ขอโทษค่ะ รัตนสินค่ะ รัตนสินต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยบาทค่ะ กำลังโตเลยนะคะ ต่อไป ต้นนี้นาลีบุรพาค่ะ ใบอาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ โดนน้ำโดน โดนแดดโดนฝนค่ะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่ะต่อไป ต้นนี้หนุมานจองถนนค่ะ สูงประมาณหนึ่งฟุต อยู่ในกระถางห้านิ้ว ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ต่อไปต้นนี้เบญจรงค์น้ำทอง ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ อันนี้คุณน้อยขอร้อยยี่สิบบาทนะคะ ในกระถางมีสองต้น เป็นไม้กัดสีเหลืองสวยนะคะ อ่ะต่อไปต้นนี้ ต้นนี้สูงประมาณหนึ่งฟุตนะคะ สหัสเดชะนะคะ แล้วก็มีในทองเหม็นแถมไปด้วย ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวในทองเหม็นนี่เวลากัดสีเขาสวยเลยนะคะเนี่ย ใครที่รับไปไปแยกปลูกคนละกระถางก็ได้ค่ะ เพราะอีก อีกต้นหนึ่งเขาเป็นฟอร์มเตี้ย ในทองเหม็นเขาเป็นฟอร์มเตี้ย แต่ สหัสเดชะเขาเป็นฟอร์มสูงก็แยกกันก็ได้ค่ะ หรืออาจจะปลูกเป็นฟอร์มกอไว้ก่อน แล้วพอเขาโตแล้วมากกว่านี้แล้วค่อยแยกก็ได้ค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ดวงอัมพรค่ะ ดวงอัมพรนี่ถ้าให้โดนแดดดีๆนี่เขาจะกัดแดงสวยเลยนะคะ อันนี้ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ก็ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปต้นนี้นางรากสดค่ะ สูงประมาณหนึ่งฟุต อันนี้ใบใหม่ ใบใหม่ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปต้นนี้นางสวาหะ นางสวาหะนี่ ใบเขาจะอ่อนนะคะ แต่สีสวยเลยนะ ต้นนี้ก็ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ กำลังแทงยอดมาใหม่ สูงประมาณ น่าจะเกือบฟุตนะคะเนี่ย อ่ะต่อไป ต้นนี้ลูกไม้ค่ะ สูงประมาณหนึ่งฟุต อันนี้คุณน้อยเคยมาโพสต์ขาย ยังไม่มีคนรับ แป๊บเดียวเนี่ยใบที่ ตอนโพสต์ครั้งแรกนะคะ ใบนี้เพิ่งแทงออกมาตอนนี้โตแล้วนะคะ เนี่ยสวยมากเลย บอนสีนะถ้าเกิดเขาสมบูรณ์ดีนะคะ ใบสุดท้ายเขาจะสูงกว่าใบก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใบสุดท้ายเขา ใบเล็กสั้นก็แสดงว่าเขาอาจจะสร้างหัวหรืออาจอาจจะออกดอกก็ได้นะคะ อันนี้โดนน้ำช้ำ ลูกไม้อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ยสูงประมาณหนึ่งฟุต ต่อไปต้นหนึ่ง ต้นนี้เงินแสนค่ะ เนี่ยเงินแสนเป็นไม้กัดสีสวยนะคะ แถมอีกต้นหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกวนอูหรือตอระแม่กุสุมา อันนี้ อันนี้เป็นของแถมนะคะ แต่ครูน้อยแบ่งในนามเงินแสนนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่ะต่อไป ครูน้อยมีไม้ฟอร์มกอมานะคะ ครูน้อยขอกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอากอแรก กอแรกนี่เป็นเพชรพันล้านนะคะ เนี่ยกัดสีแล้วนะคะ อีกต้นหนึ่งก็คือ อ่า กวนอูค่ะ กวนอู ถ้าไม่ใช่กวนอูก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าครูน้อยจะสับสนกับกวนอูกับตะละแม่กุสุมานะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งโคนต้นนี่คือนกน้อยนำโชคค่ะ ขอบอกว่านกน้อยนำโชคนี้เขาแตกกอเร็วมากเลยนะคะ แต่เขาอาจจะสูงไม่เท่ากัน ลูกค้าก็เลี้ยงเป็นฟอร์มกอไว้ก่อน พอนกน้อยนำโชคโตแล้วอาจจะแยกมาปลูกต่างหากก็ได้นะคะ เพราะเป็นฟอร์มเตี้ย กระถางนี้ครูน้อยขอร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ในกระถางนี้มีเยอะมากเลย น่าจะถึงห้าต้น รากทะลุกระถางแล้วนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ได้เลย อ่ะ ต่อไปอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ ฟอร์มนี้เป็นเพชรพันล้าน กวนอูค่ะ และอีกต้นหนึ่งก็คือเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ที่คุณน้อยเอามาปลูกนี่คือเป็นไม้ด่าง นี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวเขาก็จะด่างนะคะ เนี่ยเขามีด่างแล้ว ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ อีกกระถางหนึ่ง อันนี้ก็มีเพชรพันล้าน แล้วก็กวนอู อีกต้นหนึ่งก็เศรษฐีพันล้าน เนี่ยเศรษฐีพันล้านคุณน้อยแยกมาจากกอเดียวกันนะคะ กระถางสักครู่นี้นะคะ ก็แยกมาจากกอเดียวกันกับต้นนี้นะคะ แต่อันนี้ป้ายฮาร์ปแล้วนะคะ เนี่ย รับรองอีกกระถางหนึ่งก็ด่างเหมือนกันนะคะ ก็ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ อีกกระถางกระถางสุดท้าย ต้นนี้คุณน้อยรักมาก สีเลิกงามค่ะ เนี่ย สีเลิกงามกระถางนี้คุณน้อยขอสองร้อยบาทนะคะ เนี่ย สูงเกินหนึ่งฟุตนะคะ เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วได้เลย เนี่ย อันนี้ยอดที่เขาแทงมาใหม่นะคะ เนี่ย เป็นเป็นไม้กัดสีแบบนี้สวยมากเลยนะคะ สีเลิกงาม อาจจะราคาสูงไปหน่อยแต่คุณน้อยก็ซื้อมาก็แพงนะคะ แต่คุณน้อยซื้อมาตั้งแต่ต้นน้อยๆเลย ขนาดต้นน้อยๆก็แพงนะคะ อันนี้เลี้ยงไว้โตแล้วนะคะ เนี่ยเลี้ยงไว้หลายเดือนแล้ว ต้นนี้คุณน้อยขอสองร้อยบาทค่ะ ใครที่รับถึง สี่ร้อย บาท ครูน้อยจะแถมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้ให้ให้ไปนะคะ อาจจะไปบำรุงบอนสีหรืออาจจะไปขยายหัวเชื้อก็ได้นะคะ วิธีการใช้ครูน้อยแปะไว้ข้างขวดแล้วนะคะ ก็คือถ้าลดให้โดนใบด้วย ครูน้อยแนะนำให้ใช้ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ อาจจะผสมน้ำซาวข้าวไปหน่อยนึง แล้วสปอนเซอร์สักสองฝานะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ราดรดให้โดนใบด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีน้อยๆก็ลดลงตามส่วนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากลดลงดินอย่างเดียว โดยไม่ให้โดนใบ ก็ใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ผสมสปอนเซอร์สักสองฝา ใส่น้ำซาวข้าวสักหนึ่งลิตร ราดรดสักสัปดาห์ละครั้งนะคะ บอนสีของเพื่อนๆจะใบใหญ่สวยงามแล้วก็แข็งแรงนะคะ ลองไปทำดูนะคะ เอาวันนี้ครูน้อยจะจับฉลากบอนสีสำหรับคนที่ อ่าได้รางวัลนะคะ อ่าดูนะคะ นี่เป็นบอนสีชายชลนะคะ ครูน้อยโพสต์ตั้งแต่ยอดอ่อนนี่แทงออกมาตอนนี้เกือบจะกลางแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม วันนี้ครูน้อยจะจับห้าชื่อเลยนะคะ ใครติดต่อมาก่อนคนนั้นได้นะคะ ส่วนคนอื่นที่ติดต่อมาทีหลังถือว่าหมดสิทธิ์นะคะ สำหรับ อ่าบอนสีสวยๆนะคะ โอกาสพิเศษนะคะเนี่ย ครูน้อยก็จะเก็บรายชื่อไว้นั่นแหละ โอกาสพิเศษครูน้อยจะมาจับรางวัลนะคะ สำหรับเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คนที่ อ่าได้รางวัลแล้วไม่ได้ติดต่อกลับมาก็คือคุณลุงหทัยนะคะ อีกคนนึงก็คือ อ่าคุณอนันต์นะคะเนี่ย ครูน้อยจำได้คุณอนันต์เนี่ย ตอนที่ครูน้อยให้ทายปัญหาว่าในตู้อบครูน้อยมีต้นไม้กี่ต้นหรือกี่กระบะนี่แหละ คุณอนันต์ก็ได้รางวัล ได้รางวัลไปด้วยรู้สึกก็น่าจะเป็นชายชลนั่นแหละ แต่งวดนี้ไม่ติดต่อกลับมานี่ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้กดติดตามครูน้อยก็ได้นะคะ พอครูน้อยลงคลิปก็เลยไม่เห็น เพื่อนๆถ้าเกิดเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้บ้างนะคะ เวลาเวลาครูน้อยลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นว่า ครูน้อยมีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะคะ อาจจะไม่ซื้อบอนสีครูน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อ เพื่อเป็นประโยชน์บ้างนะคะวันนี้ครูน้อยจะจับห้าชื่อเลยนะคะ คนแรกค่ะ คนแรกอยู่นครราชสีมานะคะ เนี่ยนครราชสีมา เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย ศูนย์เก้าแปด ลงท้ายด้วย ห้าสี่เจ็ดเก้า นะคะ คุณวันค่ะ คุณวันอยู่นครราชสีมานะคะ คนที่สอง อยู่เชียงใหม่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย ศูนย์เก้าหก ลงท้ายด้วย ศูนย์เจ็ดหนึ่งสอง คุณลำไพค่ะ อันนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ โคราช แล้วก็ไปเชียงใหม่ สองภาคแล้วนะคะ ภาคเหนือกับภาคอีสาน ต่อไปคนที่สาม อันนี้อยู่ภาคกลางค่ะ อยู่สิงห์บุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย ศูนย์เก้าหนึ่ง ลงท้ายด้วย สามหกห้าสาม คุณจำหลัดค่ะ คุณจำหลัด อันนี้ภาคกลางนะคะ อ่า สามภาคแล้วนะคะ ภาคตะวันออกยังไม่มี อ่า ต่อไปคนที่สี่ อยู่นครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย ศูนย์หกหนึ่ง ลงท้ายด้วย หนึ่งแปดเจ็ดสอง นะคะ คุณอรนุชค่ะ อ่า ภาคอีสานสองคนแล้วนะคะ อ่า อีกคนหนึ่งคนสุดท้ายค่ะ คนที่เหลือไม่ต้องห่วงนะคะ คุณน้อยเก็บรายชื่อไว้ เวลามีโอกาสพิเศษวันสำคัญสำคัญ คุณน้อยก็จะมาจับฉลากนะคะ เพราะฉะนั้นได้มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ อันนี้อยู่สมุทรสาครนะคะ ต้องขอโทษ วันก่อนคุณน้อยเขย่าเขย่าแล้วปรากฏว่าหล่นไปลงในกระบะเลยเปียกนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณน้อยก็เก็บขึ้นมาอีก เบอร์โทรศัพท์ขึ้นต้นด้วย ศูนย์แปดหนึ่ง ลงท้ายด้วย สามห้าหนึ่งห้า นะคะ คุณสมพงษ์ค่ะ อ่า ครบห้าคนแล้วนะคะ อันนี้รายชื่อคุณน้อยยังอยู่นะคะ คุณน้อยจะเก็บไว้ไม่ทิ้งนะคะ เวลามีโอกาสวันสำคัญสำคัญอาจจะเอาบอนสีสวยๆมาจับฉลากให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับคนที่รายชื่อที่คุณน้อยจับไปสักครู่นี้ ถ้าใครเห็นแล้วนะคะ รีบโทรแจ้งมาเลยหรือส่งไลน์มาก็ได้นะคะ คุณน้อยจะดูเวลาเป็นเกณฑ์นะคะ ว่าใคร อ่า ใครติดต่อมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นโทร โทร ถ้าโทรแล้วคุณน้อยจะยังไม่รับปากนะคะ คุณน้อยขอไปดูไลน์ก่อนว่าบางคนเขาอาจจะส่งไลน์มาก่อนก็ได้ ก็ต้องให้สิทธิ์คนที่ติดต่อมาก่อนนะคะ ไม่เป็นไร อ่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ